เมื่อคืนฝนตกวันนี้มีหมอกหนามากเลยนะคะ นี่ บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ ฝุ่น PM หายไปเลยนี่ค่ะ แล้วก็ได้เวลาไปทำไร่แล้วนะคะ วันนี้จะไปใส่ปุ๋ยค่ะ นี่ให้ชมบรรยากาศของหมู่บ้านก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเบบี้พายกง สาวม้งบนดอยสูงนะคะ โห ควันออกปากเลยค่ะพี่ๆ ด้านหลังหนูนี้เป็นเมื่อคืนฝนตกหนักมาก วันนี้หมอกลงแล้วก็อากาศหนาวเย็นมากนะคะ เพราะฉะนั้นได้เวลาทำไร่แล้วค่ะ วันนี้จะไปใส่ปุ๋ยลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้กันเลยนะคะ พี่ๆ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปของหนูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พี่ๆ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหนูเยอะมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้จะพาไปใส่ปุ๋ยกับหนู 1 วันค่ะ ไป
บรรยากาศมาถึงไร่วันนี้ค่ะ ลมตีแรงมากเลยนะคะ และก่อนอื่นค่ะจะต้องเอาปุ๋ยที่เรานำมาทั้งหมด 3 กระสอบครึ่งนะคะ มาแบ่งให้เท่าๆ กันเพื่อที่จะแบกลงไปใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าคนเดียวมันแบกไม่ไหว เนื่องจากว่าปุ๋ยมีน้ำหนักมาก แล้วก็มีมวลมากนะคะ หลังจากแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการแบกลงไปไว้ข้างล่างเลยนะคะ นี่แบกกันแบบนี้เลยนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ว่าจะบอกว่าการเดินขึ้นเดินลงก็ทำให้เหนื่อยมากเหมือนกันนะคะ โห แล้วบรรยากาศวันนี้คือเป็นใจสุดๆ เลย แบบเข้าทางเลยค่ะ คือไม่ค่อยแบบจะร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้มีกำลังใจใส่ปุ๋ยนะคะ ลิ้นจี่จะออกประมาณเดือน 5 นี้ค่ะ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฝนเพิ่งตกไป โห สดชื่นมาก นี่แบกลงไปกันยาวๆ เลยนะคะ ประมาณสัก 3-4 รอบก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าช่วยๆ กันแบก แล้วก็ช่วยๆ กันแบ่งให้เท่าๆ กันนะคะ นี่กำลังเดินลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูน้องชาย
นี่ค่ะ กำลังแบกลง แบกไป เธอนี่ดิ เธอทำปากดีๆ นะ ตอนนี้แบกไม่ไหว ลากแล้วนะคะ ลากลงไปอย่างเดียว ให้ชมบรรยากาศ พี่ๆ คะ วันนี้แบบบรรยากาศดีมาก คืออากาศแบบนี้เลยค่ะ ลมตี โห แล้ว PM ก็พอได้รับน้ำฝน PM ก็เริ่มหาย ก็จะเป็นเขียวแบบนี้เลย เขียวขจีมากๆ ค่ะ นี่ น้องชายก็กำลังจะลากลงไปนะคะ นี่ คือหนูจะบอกว่าใช้มอเตอร์ไซค์ขนไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางทุลักทุเล แล้วก็ตอนนี้ฝนตกทำให้ถนนลื่นนะคะ ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ก็เลยลากเอานะคะ เมื่อกี้แบกไปแล้วค่ะ แบกไม่ไหว นี่ข้าวโพดก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่เป็นของคนอื่น นี่เป็นสวนลิ้นจี่ของหนูนะคะ เดือน 5 นี้ได้กินแล้วค่ะพี่ๆ ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ปีที่แล้วไม่ได้เก็บเลย นี่ให้ดูแทงน้ำค่ะ แทงน้ำก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้ำดอย น้ำจากบนดอยที่เราเอามาใส่ไว้ในแท้งเพื่อใช้ รดให้ลิ้นจี่ นี่ค่ะนี่เป็น ชมหน้าวันนี้เหนื่อยมาก โอ้แต่บรรยากาศคือสุดยอดมากข้างล่าง เป็นดอยแบบนี้เลย นี่ บรรยากาศสดชื่นค่ะ ค่ะ ขึ้นมาเอาปุ๋ยอีกหนึ่งรอบนะคะแต่ว่าวันนี้ ใส่ทั้งหมด3กระสอบครึ่งนะคะ3กระสอบครึ่งเหนื่อยมาก นี่
และจากนั้นเราก็จะทำการตวงปุ๋ยแล้วก็ผสมกันให้เรียบร้อยนะคะตวงให้เท่ากันในอัตราส่วนที่เราดูมาแล้วก็คำนวณไว้นะคะตอนนี้ก็คุณแม่กับ น้องก็จะช่วยการผสมแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้จะต้องผสมให้เรียบร้อยแล้วก็แบกไปไว้ข้างล่างรอเลยนะคะเนื่องจากว่าต้องลงใส่จากบนลงล่างค่ะถ้าเราเดินขึ้นเดินลงก็จะเป็นการเหนื่อยเรานะคะก็จะต้อง
ไม่มีใครถือกล้องให้พวกเรา
แบกแล้วก็เอาไปไว้ข้างล่างเพื่อไปรอแม่นะคะแล้ววันนี้คือตกลงไม่ได้ว่าใครจะช่วยแม่นะคะเพราะว่าคือจากที่แม่ดูแม่คิดว่าพวกหนูอ่ะน่าจะใส่ปุ๋ยไม่เป็นนะคะแม่ก็เลยจะใส่คนเดียวพวกหนูก็จะมีหน้าที่แบกปุ๋ยไปรอข้างล่างนะคะ การทำงานแล้วก็การผสมปุ๋ยแบบเพลินๆกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็นเสียงดนตรีลงไปนะคะ
มองอุ้ยก็เอก็เองก็เจอแม่พี่เนี่ยพี่เอไปจนหนาว ใช่ไหมเราจะแบก เธอใส่กับแม่เดี๋ยวเราแบกไปไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเธอเอาใส่ตัวนะ ใส่ไปเราจะทำกับข้าวนะ เธอไปเลยเดี๋ยวเราจะแบกไปไว้ข้างล่างรอ ไม่มีใครใส่แกะเจอว่าเธอ ใส่เหมือนแกได้ไหมถ้าไม่ได้นี่ก็กลัวสามคนแบกช่วยกันจ้ะ
ค่อยมี
เดี๋ยวเราใส่
แล้วขนาดเนอะ
เดี๋ยวเราตัดออกเราถ่ายวิดีโอ
นี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ แบกปุ๋ยลงไปข้างล่างกันนะคะ นี่ก็จะช่วยยกให้น้องชายแบกลงไป แล้วก็จะยกแล้วก็แบกตามน้องชายไปนะคะ จะบอกว่าวันนี้ไม่มีคนถือกล้องนะคะ ก็เลยต้องตั้งกล้องก็จะลำบากนิดนึงค่ะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่หนูตั้งใจถ่ายทำมากๆเลยนะคะ เพื่อมาโชว์ว่าอยู่บนดอยทำอะไรบ้าง แล้วก็หาเงินกันยังไงนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ชมไป
ตอนนี้มานั่งพักแล้วนะคะ เพิ่งไปแบกปุ๋ยมาเหนื่อยมากนี่ บรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆโอ้โห ตรงนี้เป็นแบบต้นข้าวนะคะ ของปีที่แล้วของชาวบ้านที่ไร่อยู่ติดกันนี่ หนูให้ชม บรรยากาศคือดีมาก คือหนูอ่ะไม่รู้ว่าจะเก็บเกี่ยวยังไงให้มาให้พี่ๆชมว่าสวยจริงๆ แล้วก็แบบ คือสดชื่นมากๆ วันนี้คือฝนตกแล้วแบบโอ้โห PM หายไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศก็เลยแบบดีมาก ไปขึ้นไปแบกปุ๋ยกันต่อค่ะ นี่สดชื่นมาก ลมเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่าปุ๋ยหนักนะคะ ปุ๋ยหนักก็จะแอบหนักนิดนึง เหนื่อยอยู่ นี่ดูค่ะ หนูให้ชมฝั่งนี้ นี่ หมอกกำลังแบบเคลื่อนตัวเลยค่ะ ดู แล้วลมตีตลอดทั้งวันสวยมาก โห พี่ๆ ใครมีโอกาสต้องมานะคะ หน้าหนาวนี้ หนูบอกเลยว่าหน้าหนาวนี้พี่ๆจะต้องมาเที่ยวภูชีฟ้า แล้วก็ภูชีดาว ผาตั้งอีกหนึ่งที่ 3ที่เนี้ย ห้ามพลาดเลย สวยมาก วันนี้มาใส่ปุ๋ยลิ้นจี่ค่ะ เพิ่งได้พักนะคะ ก็จะแอบหอบนิดนึงนะคะ สวยค่ะ ไป เธอไม่ต้องเอาลงมาแล้ว ไม่ต้องเอาลงมาแล้ว พวกเราไปข้างล่างแล้วนะ ฮะ บอกให้เราไปเอาถังอ่ะ ถ้าเราเอาไป3แล้วอยู่ข้างล่างอ่ะ ฮะ ถ้าเอาไปนี่เดี๋ยวได้แบกขึ้นมานะ มันจะรีบไปไหนแล้ว
ไปข้างบนละ
ขึ้นไม่ไหว
ผู้ช่วยครับ
ไปค่ะแบกปุ๋ยไปรอข้างล่างกัน ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
อืม
เอาไว้ตรงนี้พอดีแล้วมั้ง เนาะ เหลือข้างบน ตรงนี้ข้างล่าง เหนื่อยมาก บรรยากาศเย็นมาก จุ้ยไม่ช่วยใส่แล้วเหรอ พอละวันนี้มาใส่ปุ๋ย นี่ บรรยากาศคือแบบนี้เลย เดี๋ยวหนูจะให้ชม แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อากาศคือสดชื่นมากค่ะ แบบเนี้ย นี่ค่ะ สดชื่นมากแบบนี้เลย โอ้โห หลงรักดอยไม่ไหว นี่มาทำไร่น้องชายก็มาด้วยนะคะนี่ บรรยากาศคือ จะเก็บเกี่ยวยังไงให้หมดอ่ะพี่ๆ หนูจะบรรยายยังไงให้หมดอ่ะ สวยมาก นี่ค่ะใส่ปุ๋ยจะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้แล้ว <coughs> หนูอ่ะ จะพาพี่ๆไปดู ต้นลิ้นจี่ของพวกหนูนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งถ้าใครที่มี ความรู้หรือพี่ๆที่รู้เรื่องด้านเกษตรก็สามารถมา คอมเมนต์มาบอกหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูพาไปชม คือพวกหนูอ่ะก็พ่นยาแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเคมี <laughs> ตามปกติเลยนะคะแต่ว่าอยู่ๆต้นลิ้นจี่ของพวกหนูก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะค่ะต้นลิ้นจี่ของพวกหนูอ่ะ อยู่ๆก็ขึ้น เป็นแบบนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไร นี่ น้องจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆแบบแดงๆแล้วก็ใบก็จะประมาณนี้นี่หนูจะให้ดูนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วคือถ้าต้นที่เป็นแบบนี้นะคะพี่ๆคือน้องจะไม่ให้ผลให้เราแล้วนะคะเราก็จำเป็นต้องหักของน้องกิ่งน้องที่เป็นแบบนี้ออกนะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่าแบบติดต่อกันได้หรือเปล่าแต่หนูให้พี่ๆได้ชม นี่ค่ะแล้วหนูพาไปดูอีกหนึ่งต้นต้นนี้ก็ แต่ไม่ได้เป็นเยอะนะคะเป็นประมาณ 2-3 ต้นค่ะซึ่งต้นอื่นก็ไม่เป็นแต่ไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงหลงมานี่น้องเป็นแบบนี้นะคะแล้วพวกหนูต้องหักทิ้งถ้าพี่ๆที่มีความรู้ด้านนี้ก็สามารถแนะนำหนูได้นะคะเพราะว่าคือตอนนี้ยังหาทางแก้ไม่ได้ก็เลยแก้ปัญหาโดยการหักทิ้งนะคะ นี่ วันนี้น้องชายก็รับบทขยันมากนี่ค่ะ ช่วยกันทำนะคะวันนี้มา4 คนลมเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะโห นี่ แต่คือแบกปุ๋ยก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะคะ
ยังมีเยอะอยู่นะ
ข้างตรงนู้นก็มีนะ แถวนี้ฝัน
<laughs> นี่ค่ะต้องเด็ดทิ้งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องใช้งานไม่ได้แล้ว น้องไม่ให้ผลเลยค่ะพี่ๆแบบเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นี่ อันนี้ถามจริงนะคะอันนี้ ทำไร่หรือดูดม้านี่ <laughs> ตั้งแต่เมื่อเช้า ตอนนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวต้องไปขนปุ๋ยที่ ใส่ไม่หมดกลับด้วยค่ะไป นี่ น้องชัย ไปค่ะไป แบกกระสอบที่เอาลงมาเมื่อกี้นะคะที่ ใส่ปุ๋ยไม่หมดโอ้โหเหลือ2กระสอบต้องแบกขึ้น ไปค่ะ ไรก็จะเป็นภูเขาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเหนื่อยอยู่นะคะ คือ แต่ความโชคดีก็คือวันนี้มีลมตีทั้งวันค่ะก็เลยรู้สึกว่า เวลาร้อนๆก็ยังแบบ ได้รับลมนะคะ ฝนก็เหมือนแบบ จะตกก็ไม่ตกนะคะตั้งแต่เช้าแบบลงปล่อยๆปล่อยๆทั้งวันค่ะ ให้ดูบรรยากาศบนดอย สวยมาก อ๋อปุ๋ยหมดแล้วค่ะ ไปค่ะ หมอเอาถังมาด้วยนะ ถังนั้นอะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปดู การ ทำให้ เมล็ดข้าวเปลือกที่ไม่เต็มออกจากข้าวนะคะนี่ ตรงนี้เป็น ไร่ข้าวนะคะที่ ปีที่แล้วเพื่อน ข้างไร่ทำ ซึ่งปีนี้ไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้มาตัดนี่ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ที่ตีข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวขึ้นไปด้านบนนี้นะคะแล้วก็เทให้ลมพัด ให้เม็ดข้าวที่รวงข้าวที่ไม่เต็ม กระเด็นออกไปนะคะนี่ แบบนี้เลยซึ่งหนูไม่ได้เจอนานมาก แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้อันนี้แล้วแต่เพิ่งมาเจอที่นี่ โหดู แบบขนข้าวขึ้นจากตรงนี้นะคะขึ้นไปแล้วก็ เทให้เข้ามาข้างล่างแล้วก็ลมจะพัดค่ะลมจะตีแล้วก็รวงข้าวที่ไม่เต็มจะออกไป ประมาณนี้คือวิถีคนดอยค่ะพี่ๆนี่ ดู สวยมากวันนี้แบบ หมอกลงทั้งวันนะคะนี่ กำลังเดินขึ้นไปที่กระต๊อบแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้พวกหนูใส่ปุ๋ยเสร็จละ นี่ค่ะ วันนี้ เดี๋ยวให้ ผู้ชายแบกนะคะ น้องช่วยยก ขึ้นไป นี่ค่ะ พี่ๆคะหนูให้ชมลิ้นจี่หนึ่งรอบ นี่ ตอนนี้ลิ้นจี่ของพวกหนูออกแล้วนะคะ เดือน5นี้ได้กินค่ะ พี่ๆคนไหนอยากจะกินก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่หนูอ่ะ คือด้วยความที่เรายังไม่ได้มีชื่อเสียงมากพอที่จะส่งออนไลน์นะคะ แต่ว่าทักเข้ามาได้หนูส่งไปให้ชิมค่ะ นี่ น้องเริ่มออกแล้วนะคะ นี่เป็นทางเดินขึ้นของพ่อหนูวันนี้ค่ะ เดินข้างไร่ตรงนี้นะคะ นี่ หมอกลงแล้วก็ นี่ค่ะ วิถีคนดอยแบบพ่อหนูคือ อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นความสุขสำหรับพ่อหนูหมดเลยนะคะ หอบกินค่ะพี่ๆ นี่กระต๊อบ ลมเย็นมาก ฝนก็ลงปล่อยๆ ไหนไกลๆสิให้เห็นกระต๊อบอะ โจ๊กก็ถ่ายรูปเลย นี่ค่ะเดี๋ยวหนูให้ดู วิธีการใส่ปุ๋ยของพ่อหนูก็คือใส่รอบๆวงของต้นลิ้นจี่แบบนี้นะคะ เวลาฝนตกอาจจะได้ไหลมาที่โคนต้นค่ะแบบนี้เลย นี่ค่ะ แม่เจอน้ำมีหนึ่งขวดแม่บอกให้เอาล้างก็ล้างเลย น้ำพวกนี้คือน้ำกินนะคะ ที่พวกหนูใส่มาไว้ในไร่นานๆแล้วนะคะ ไม่ได้มาไร่กินก็เลย รอบนี้ก็เลยว่าจะไปใส่ใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยว พ่อหนูใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไป ทำธุระแล้วก็กลับไปตัดกล้วยให้หมูนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนที่เข้ามาเห็นคลิปของหนูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามแฟนเพจของหนูได้ค่ะ ชื่อเหมือนกัน ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ทำไมแม่ไม่ตั้งถังน้ำแบบนี้ไว้ที่บ้าน
จีมอป้าลือ
แบบนี้สองถังก็ไม่หัวน้ำแล้ว
แต่มาตั้งที่ไร โอ้แบ่งไป20
มาละอันนี้นะคะ